สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมอยู่กับ TOMICA นะครับ ก็เป็นอ่า รถเนาะหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นรถตำรวจ รถขนหมีแพนด้านี่รถตำรวจนะครับ รถขนหมีแพนด้าโอ้โห นี่โอ้โหเก๋ๆมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็รถสีเลือดหมูแดงๆแล้วก็สีออก อ่าน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วก็รถ ตักดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ารถแทรกเตอร์ ใช่ป่ะครับรถรถเครนหรืออะไรผมไม่แน่ใจเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นตักดินอ่ะ ใช่ใช่ excavator เออเออแล้วก็ Mitsubishi Outlander โอ้โห Nissan Nismo นะครับโอ้โหนี่สวย อันนี้รถนะฮะรถจี๊ปเลย นะครับแล้วก็รถสีน้ำตาล นะแล้วก็รถอันนี้ คลาสสิก ใช่รถรถรถแปลกๆอ่ะ ผมว่าผมได้ แบบ ชอบอ่ะ ไม่เหมือนใครดี นะครับรถตำรวจอะไรเงี้ยเออแปลกแหวกแนวดีครับหาหายาก แล้วก็รถเนี่ย เจนเดเมเร่เมรี่อะไรเนี่ยแหละครับใช่ ขยายสักนิดนึงนะครับอ่าโอเคอ๋อเรโนเหรอ รถเรโนใช่ครับรถดับเพลิงเนี่ย เก๋ๆ สวยครับฟินิกอะไรอย่างเงี้ย แต่สวยโอ้นี่สวยครับ ตัด สวย เขียวเขียวนี่ก็สวยนะ เขียวนี่สวยเลยแล้วก็รถเนี่ย ขนแมวไงไม่ทราบเหมือนกันครับมีสีทอง สวยเลยครับ แล้วก็อันนี้รถแท็กซี่ โตโยต้าโนอาใช่ไหมแล้วก็รถแท็กซี่โตโยต้าคาวคอมฟอร์ตแท็กซี่ โอเคไปแล้วหนึ่งตู้ครับอันนี้เป็นตู้ที่สอง ตู้ที่สองนี่เยอะมากนะครับ นี่อย่างนี้เลย ตู้ที่สองนี้เลย เนี่ยคันแรกก็เจ๋งมากแล้วศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย โอ้โหเหลืองโอ้นี่เฟี้ยวมากครับ รถตักดินอีกแล้วโตโยต้าคาวเอออันนี้สวย Lamborghini สวยสวยโอ้โหรถ ก็อาจจะไม่ได้ดูทุกคันนะครับแต่เราเห็นว่าคันไหนแบบ เออแหวกแนวดูแบบเก๋ๆ แจ๋วไปเลยครับพี่อะไรอย่างเงี้ยทรงนี้ก็จะเออเออก็ค่อยพิจารณากันอีกทีหนึ่งรถ เจ เอ เอฟ นะครับโอ้โห ตำรวจเหรอโหนี่สีชมพู เฟี้ยวมากเลย ตำรวจอีกแล้วตำรวจเหลือง ใช่ครับโอ้โหอันนี้รถตักดินอะไรเงี้ย โอ้อันนี้รถเก๋มาก รถเล็กอ่าฮะ เจ เอ เอฟ เหมือนอันนี้เลยครับแต่ต่างกันหน่อยนึง ไม่เหมือนนะคือมีคำว่า เจ เอ เอฟ เหมือนกันแต่ว่าจะไม่ อ่า ไม่ใช่แบบ อันเนี้ยมันคนละแบบกันนะอันนั้นรถตู้อันนี้เหมือนรถแบบ รถจี๊ปมากกว่า อันนี้เหมือนส่งของเลยส่งไปที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้รถ รถบัสอ่าดูได้ โอเคได้สองตู้ครับตู้ที่สามครับ อ๋อคันนี้สวยมากครับมีป่ะครับคันนี้ คันนี้สวย TOMICA ใช่เออพอล็อกเนี้ยสวยเลย ใช่ ใช่นี่ขนเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยเออสวย โหมีไดโนเสาร์ด้วย <laughs> เฮ้ยนี่สวยจริงนะ มีป่ะครับเดี๋ยวลองถามเขาดูนะครับ อันนี้ขนปลาโหแบกปลามาเลยนะเนี่ย ใช่ ใช่ โอ้โหห้าสิบห้า อื้อหืออีเวนต์โอ้โห สุดยอดเลยครับอันนี้เขียวๆ อันนี้มันรถแข่งรถอือหือรถพยาบาลโอ้โห โอ้โหเยอะมากเลยครับอันนี้รถสปอร์ต อันนี้ขนหมี เมื่อกี้มีหมีแพนด้านี่ขนหมีเลย โอ้โหขนหมู <laughs> โอ้ไม่ธรรมดา นะครับ โอ้โห โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ รถเออรถตู้นี้สวย อ่ารถตู้ที่สี่ครับ อันนี้อันนี้ออกแนวแบบรถยุโรปแล้วมีมินิมีอะไรเงี้ยเออเออเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ แต่ว่ากัดอยู่ในงานของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เออเออเออ ใช่มินิอะไรเงี้ยเออมีป่ะครับ เดี๋ยวลองถามเขาดูแล้วกันว่ามี บี เอ็ม ดับเบิลยู ไหม ใช่ใช่ Pontiac Firebird เหรอ โอ้ สวยๆอย่างนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวดูดิรถนี้อันนี้ออกแนวแบบ พรีเมียมขึ้นมาเห็นไหม โอ้โห ใช่มีรถแข่ง นี่ด้วยนะครับ ทามิยาอะไรเงี้ยเหรอคล้ายๆ อือฮึ ใช่โอ้โหรถเฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นซอยอ่าเป็นซอย Back to the Future อ๋อจบเวลาหาอดีต นะครับโอ้โห รถสีน้ำเงินโอ้สีขาวอ๋อ สวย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  นี่รถแบบโอ้โหเมื่อก่อนคือ เหมือนพ่อหรือแม่ซื้อมาให้อะครับมันเป็นรถอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็แบบเย้เย้ <chuckles> คือเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะครับคือแบบยังงงนี่นี่คืออะไรครับเนี่ย <chuckles> คืออะไรครับพ่ออันนี้มานีได้มามันยังงงๆอยู่เลยครับตอนนั้นอะ ใช่ครับ คือไม่เข้าใจเลยครับคือคือซื้อมาให้นี่คือแบบอะไรครับอ่าปรารถนาดีใช่ไหมหรืออะไรไม่แน่ใจ อันนี้เป็นรถแบบเอ่อเด็กๆเลยนะครับผม Dream TOMICA อ่ะสไตล์เด็กๆนะครับ นี่มีอันนี้น่ารัก My Melody ใช่อันนี้ Little Twin Star โอ้โหมีม้ายูนิคอร์นด้วยนะครับแล้วก็เป็น Hello Kitty สีชมพูอันนี้ Snoopy นะครับผม ใช่ใช่ โอ้โห School Bus เหรอ Snoopy Car ใช่ไหม อืม ใช่ School Bus อ๋อนี่ของ Snoopy อีก สีส้มนี่ก็สวย อืมโอ้โห สุดยอดเลย ใช่ อันนี้อันนี้ออกแนวติ่งเกาหลีนะ <chuckles> ทรง ใช่มีหกสีครับมีสีเหลืองฟ้าชมพู แดงเขียวแล้วก็ส้มนะครับ อืมอันนี้มีรถอันนี้ด้วยนะของโทโทโร่ ใช่ครับ อันนี้ตระกูลโทโทโร่ อ่า โอ้โหอันนี้อันนี้ออกแนวเด็กเลยโอ้โหแล้วมีแบบนี่ครับนั่งคู่กันด้วย นะ ไม่ธรรมดา ก็โหมีกันดั้มใช่ไหมกันดั้มไม่ธรรมดามีกันดั้ม อืม อืม อันไหนเหรอ คอไฟเตอร์ ไวท์เบส กันดั้มแต่ติดสีหมดเลย โอเคไม่เป็นไร โอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับสนใจก็แวะเวียนมากันได้ที่ TOMICA นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็อาจจะเล็งๆไว้เหมือนกันเดี๋ยวลองถามเขาอีกทีว่าราคาสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วอย่าลืมแวะมาเยี่ยมมาดู รถ แบบนี้เนาะที่ TOMICA ครับผม